สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาต่อแผงวงจรทั้ง 4 แบบกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี
ESP 8266ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสายจัมตัวผู้กับตัวผู้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายจัมตัวผู้กับตัวเมียค่ะ
อันนี้เบสบอร์ดนะคะ
อันนี้จะเป็นไฟ LED นะคะ
และอันนี้ก็คือตัวต้านทานค่ะ
แบบที่1นะคะ จะนำสายจำตัวผู้ต่อกับขา D0 ของ ESP 8266 นะคะ แล้วนำ LED ต่อกับตัวต้านทานนะคะ แล้วนำสายจำตัวผู้จากที่ต่อ ESP 8266 ต่อด้วยบนกาวของเบสบอร์ดค่ะ ทดลองด้วยการเสียบสาย USB นะคะ จากการทดลองแบบที่1นะคะ LED ไม่สว่างค่ะ การต่อแบบที่2นะคะ จะคล้ายๆกับการต่อของแบบแรกนะคะ โดยการนำ LED และตัวต้านทานนะคะ ต่อลงบนเบสบอร์ดค่ะ สายจำตัวผู้ต่อกับขา D0 ของ ESP นะคะ และนำฝั่งขาจำของตัวเมียเสียบบนเบสบอร์ดนะคะ แล้วนำสาย USB มาทำการทดลองนะคะ เราก็จะได้ว่าการทดลองนี้ทำให้หลอด LED ไม่สว่างเหมือนกันนะคะ การต่อแบบที่3นะคะ นำ LED ฝั่งขั้วบวกต่อกับตัวต้านทาน แล้วนำสายจำต่อกับขา D0 ของ ESP นะคะ เมื่อเราทำการต่อเสร็จนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วนำใส่ USB นะคะ เสียบเพื่อทำการทดลองนะคะ การทดลองแบบที่3นี้จะได้ว่า LED ไม่สว่างค่ะ
มาต่อกันแบบที่ 4 นะคะ เราจะนำตัวต้านทานนะคะ มาตั้งไว้แบบนี้เลย แล้วก็นำไฟ LED มาติดไว้ใกล้กับตัวต้านทานแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำสายจ้ำตัวผู้กับตัวผู้นะคะ ต่อใกล้กับขั้วบวกของไฟ LED นะคะ หลังจากนั้นก็นำสายจ้ำตัวเมียกับตัวผู้นะคะ มาต่อกับตัว ESP แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกสายหนึ่งตัวผู้กับตัวเมียนะคะ มาต่อกับตัว D4 นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาลองทดลองดูนะคะ ว่ามันจะติดไหม สรุปว่าไม่ติดเหมือนเดิมนะคะ ไฟ LED ก็ยังไม่สว่างเหมือนเดิม สาเหตุที่อาจเป็นไปได้ทั้ง 4 แบบนะคะ ก็คือ 1. การต่อผิดขั้ว 2. ตัวต้านทานมีค่าสูงเกินไป หรือ 3. ไม่มีกาวครบวงจรค่ะ เรามาดูแบบที่ถูกต้องกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกจะติดตั้งไฟ LED ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาตัวต้านทานมาต่อใกล้ๆกันแบบนี้เลย โดยที่ตัวต้านทานจะอยู่ใกล้กับขาขั้วลบของไฟ LED นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาต่อแบบนี้เลยนะคะ เอาสายจ้ำเนี่ยมาต่อใกล้กันแบบนี้เลยค่ะ เราจะมาดูผลที่ได้นะคะ ว่าถูกต้องแล้วหรือยังไฟจะสว่างหรือเปล่าแบบที่ได้คือไฟสว่างแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ โค้ดเราก็ต้องเขียนให้ถูกนะคะ ตรวจสอบตัววงจรให้ดีนะคะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย